แอดบอกได้เลยว่างานเนี้ยเราพึงปรารถนาอ่าอย่างแรงนะครับมาอย่างแรงทีเดียวนะเออจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแหม มีรายชื่อนะ เราว่าใช่ไหม ก็นี่แหละก็แอดก็คิดว่ามันโอ้โหมันก็เป็นไปได้นะนะ เออก็มีโอกาสนะแอดว่านะ เออเราก็เฝ้าภาวนานะ เอฟ ซี นะใช่ไหม เออเฝ้าภาวนาว่าเออมันน่าจะใช่นะเออใช่ไหม เออ ก็คิดว่านะนะครับ คิดว่านะ อืม อ่าย่าเล่นะสวัสดีครับผมนะครับอืมก็เดี๋ยวก็รู้กันนะครับพี่ซีว่าเดี๋ยวเราจะสืบเรื่องนี้ลงลึกอีกหน่อยนึงนะครับ เอฟ ซี นะ ว่าหนึ่งในห้านะมีจริงหรือเปล่านะครับ มีหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะ เออ มันจะได้เด่นชัดแล้วก็อ่าจะได้เห็นกันจริงๆนะครับว่า อ่า การกระทำนั้นน่ะนะครับเออ ตั้งแต่หลายคนใช่ไหมหลายคนใช่ไหม คือตอนนั้นมันก็นานมาแล้วนะตอนนั้นอ่ะคือตั้งแต่ปีไหนล่ะปีที่แล้วมั้งนะครับไอ้จำไม่ได้หรอกนะครับนั้นๆเออตอนนั้นน่ะ จำไม่ได้หรอกว่ามันนานมาเท่าไหร่แต่ว่า เป็นปีแหละเดาๆนะมันเป็นปีๆนั่นแหละนะครับ เราก็จะมาดูว่าเออมันติดหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะ <laughs> เออนะลุ้นกันต่อไปนะ เอฟ ซี นะโอ้โหเป็นข่าวที่มันมันเป็นข่าวดีนะเอฟว่าแหละนะ เอออะไรที่มันไม่ถูกต้องนะ เอฟ ซี นะอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเราก็ต้อง ให้จัดระเบียบกันใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ครับผมย่าเล่นะอย่างนั้นนะครับแอดอยากจะให้มันเป็นไปอย่างนั้นเลยนะเอาจริงๆนะ เออมันจะได้จัดระเบียบให้มันดูชัดเจน จะได้เห็นกันว่าเออทำทำดีมันย่อมได้ดีใช่ไหมล่ะเออทำชั่วย่อมได้ชั่วมันแน่นอนอยู่แล้วนะ ที่ผ่านผ่านมาก็เห็นเห็นกันอยู่ สวัสดีบับเบิ้ลบีด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะ แอดอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นนะ เออที่ผ่านมา เอ่อเรื่องราวเนี่ยมันจะได้ให้มัน รู้เรื่องไปเลยนะ พูดง่ายว่า ถ้าถ้าเขาโดนลงทัณฑ์หรืออะไรเนี่ย เอฟ ซี นะ งานก็ทำไม่ได้อะคือเป็นที่ปรึกษาได้อย่างเดียว มา ใช่ไหมล่ะ เอ่อดำเนินการอะไรไม่ได้คือเป็นแค่ที่ปรึกษา เอ่องานก็จะโอ้โหจะไม่มีเลยละเอาพูดง่ายๆนะ จะมาลงถนนกันอย่างเดียวละตอนนี้นะครับเออ ลงถนนอย่างเดียว อ่า ขึ้นนั่งในบ้านไม่ได้แล้วต้องลงถนนอย่างเดียวแล้วนะ ใช่ครับผม คือจริงๆเนี่ยข้ามาตรการเนี่ย อ่า บทบัญญัติของเขาเนี่ยมีมานะ ไม่ใช่ไม่มีเขามาแต่นานแล้ว แต่เขาไม่ได้ใส่ใจไง เอฟ ซี นะ เอสบอกได้เลย เขาไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ก็คือเขายังไม่ได้โดนอะไรที่มันเต็มๆโดนตรงๆสักทีหนึ่งนะ ใช่ไหม ก็คือถามว่าบทบัญญัติเขามีไหมบทลงโทษนู่นนี่มี มีมานานแล้ว เออเขาก็ระบุให้ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ค่อยสนสนใจแค่เขียนนะ เอฟ ซี นะเขียน เออ เขียนให้ให้เขาเรียกว่าเขียนเสือให้วัวกลัวหรือเปล่า แค่นั้นเองนะมันยังไม่ได้มีอ่าที่เป็นรูปธรรมจริงๆไงแต่คราวนี้นะเอ็ดว่าถ้าเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยคราวนี้ ทุกคนจะเข้าใจว่าเออบทนี้มันใช้ได้ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เออ ถูกต้องมีมานานแล้วแต่ แต่มันยังไม่ได้มีอ่า ที่ชัดเจนนะ เออมันไม่ได้มีที่ชัดเจนเขาก็เลยเขาก็เลยไม่กลัวกันนะถ้างั้นเขาจะทำกันลืมลืมลืมเหรอ ใช่ไหมล่ะ เออมันมีมันน่าจะ พูดง่ายๆว่ามันน่าจะออกกฎที่ว่า มันมีกฎระเบียบอ่าเท่านู้นเท่านี้นะประมาณไหนอะไรยังไงน่ะมันน่าจะมี ชี้แจงมาไม่ใช่ว่าตามอำเภอใจจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะ เนี่ยมันมีช่องว่างตรงนี้เยอะมากไง เอฟ ซี ที่เขาเสียหายก็เพราะว่าช่องว่างมันเยอะไง เออ ถ้าทำไม่ถูกเนี่ยนะครับใครที่คนที่เสียหายก็คือใครเราต้องถามนะก็ประชาชนนี่แหละ นะ นี่ไงนะครับ เอฟ ซี เราเห็นแล้วนะครับงานนี้โอ้โหถ้าโดนแล้วโอ้โห เอฟ ซี เอ้ยนะครับนะ <laughs> งานนี้ต้องมีนะแก้บนกันบ้างหรือเปล่า เอฟ ซี นะต้องไปกินหมูหันหรือเปล่าหรือยังไง เออ ใช่ครับผมก็คือมันก็เหมือนกับไม่คือพูดง่ายๆว่าคำคำว่าศักดิ์สิทธิ์มันก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่ เออ นะ มันก็อาจจะมีการอ่านู่นนี่นั่นกันซูเอียกันนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย เอฟ ซี เอสบอกได้เลยคราวนี้ว่ามันก็เลยดูแล้วมันไม่แข็งแรงไง นะ เออไม่เข้มแข็งไงแต่ถ้าเอาจริงๆจังๆเนี่ยเออดีก็ดีไปไงบทบัญญัติใช่ไหมดีทำดีมันก็ถูกต้องอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้ามันไม่ดีล่ะ อ่าเราก็ต้องย้อนถามตรงนี้แหละถ้ามันไม่ดีทำไงอ่ะ เออ ไม่ดีก็ ประชาชนก็รับเคราะห์อยู่นั่นไงเออ เขาก็ไม่อยากจะไปทำอะไรมากมายใช่ไหมแล้วไปต่อสู้ กับผู้ที่เขารู้เนี่ยนะครับมันก็เสียเปรียบอยู่แล้วตามหลัก เออ แต่แก้บนซะหน่อย <laughs> เออมันต้องอย่างนั้นแหละต้องแก้บนแล้วครับหมูหันแล้ว เอฟ ซี ต้องไหว้กันอย่างนั้นแหละนะ เออถ้ามันเข้านะโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันใช่เลย เอฟ ซี นะใช่ใช่ เออเราก็รอโอกาสนี้มานานมากเลยนะเออ อืมหลายหลายระบบหลายช่วงหลายตัวทีเดียวละอืม อยากจะให้เห็นนะครับว่า มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นยังไงใช่ไหมเออแล้วสุดท้ายเนี่ย ใครได้รับผลนะครับ อืม ก็ใครทำอะไรก็ต้องได้อย่างนั้นถูกไหมล่ะอันนี้มัน โอกาสเห็นผลมันน้อยเหลือเกินนะน้อยเออมันมาถึงตัวก็ช้ามาก ช้าจริงๆเออแล้วก็รอแล้วรอเล่านะครับรอแล้วรอเล่าอยู่นั่นแหละ เออ แต่จริงๆก็อยากจะให้มันเห็นผลทันตาไปเลยนะ เอฟ ซี นะเออเราก็จะ อ่ามันจะได้ชัดเจนสักทีหนึ่งไงถ้างั้นคนก็จะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง ใช่ไหม เออ เอาไปเป็นเยี่ยงอย่างเอาไปให้ อ่าให้เห็นว่าเอ้ยทำแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนี่ใช่ไหม เออนี่แหละนะครับ นี่แหละ แอดก็ยังไงก็ภาวนากันแล้วล่ะ เอฟ ซี นะเออภาวนากันให้เต็มที่เลยนะครับอืม กินได้ตลอดถ้ามีงานฉลองอะ กินเจแก้บนใช่ไหม ก็ต้องแก้บนไปแหละ เอฟ ซี เพราะว่าอะไรโอ้โหโอกาสแบบนี้มันไม่มีบ่อยนะ <laughs> เออโอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยนะ แล้วนานมันจะมาสักทีนะครับโอ้โหถ้ามันได้เนี่ยโอ้โหเนี่ย เอฟ ซี เนี่ย แอดว่าถูกหวยมันยังไม่พอนะแบบเนี้ยนะเออ ยังไม่เท่าคือมันอาจจะดีกว่าถูกหวยอีกนะ นี่เราได้เห็นกันแหละ นะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ค่อยมีบ่อยๆโอกาสที่จะหลงมาแบบนี้นะ โอ้โหได้ข่าวก็ข่าวข่าวสารก็น่าจะ อพอจะได้ลุ้นกันบ้างแหละนะครับ เอฟ ซี ได้ลุ้นกันบ้าง อืมขอให้ขอให้เป็นไปตามนั้นน่ะ เออ เออ ขอให้เป็นไปตามนั้น เอฟ ซี นะแอดก็อยากจะให้มันเป็นอ่าไปตามที่เขา อ่า ตั้ง สมมุติฐานขึ้นมาแล้วก็มีรายชงรายชื่อติดหนึ่งในนั้นนะครับโอ้โห อันเนี้ยมันจะเป็นข่าวดี ของเรากันทีเดียวนะครับ ข่าวดีหลายๆท่านนะครับเออเราก็เห็น ผลงานเขามาแล้วนะเยอะแยะมากมายนะเออโชว์ ผลงานวีรกรรมกันมาเยอะแยะ แต่ถ้าได้ตรงนี้ไปด้วยนี่โอ้ยนะดีใจเลย เอฟ ซี เอ้ยนะครับดีใจมากอ่ะเออ นะ อยากจะให้ เห็นผลทันตาเลยละเอาง่ายๆ แต่มันก็มีอีกหลายเรื่องนะที่จะเข้ามาหาเขานะมีอีกเยอะนะครับเออแต่มันมาช้าไงอืมมาช้า มาไม่ไม่ทันใจ ไม่เหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวเงี้ย สั่งอาหารตามสั่งเงี้ยใช่ไหมสั่งปุ๊บก็คงจะได้เงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้มันค่อยๆมาค่อยๆขยับขยับเข้ามานะเออ ก็อยากจะเห็นนะ ยังไงก็นะ ใช่ครับผมบับเบิลบีนะโอกาสมาถึงแล้ว <laughs> เออนะโอกาสมาถึงแล้วโอกาสได้แล้วว่าง่ายๆชัดเจนแล้วนะ โอ้ถ้า โป๊ะออกมาเนี่ยนะชื่อติดแล้วนะโอ้โหอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะเออ มีถอดถอน เออ โอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสินะท่านั้น <laughs> เออถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสินะเออถ้ามันเข้าระดับนั้นน่ะ อ่าอยู่ใน ระดับ step ที่สามนะนะเออแอดก็จะโอ้โหอย่างนั้นมันสุดยอดแล้วนะครับเออ แต่แค่พักเนี่ย พักผ่อนไปก่อนเงี้ยนะ มันก็น้อยไปไงใช่ไหมเออมันก็น้อยไป แต่ถ้าลบออกไปเลยเนี่ยลบรายชื่อออกไปเลยเนี่ยโอ้อันนั้นโอเคเลยนะ เอฟ ซี นะถือว่าโอเคนะ ใช่ไหม ใช่ไหมยาฮาเล่อืม ใช่ครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่าด่าชาวบ้านนะ เอฟ ซี นะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายเราไปด่าทะเลาะกับชาวบ้านเนี่ยมันใช่เรื่องที่ไหนล่ะ เอฟ ซี ถูกไหม มันไม่ควรด้วยละมันไม่ควรเลยละนะ เออ ไม่ควรไม่ควรทะเลาะกับชาวบ้านทั่วไปอย่างเงี้ยมีที่ไหนใช่ไหมมีแต่เขาจะปกป้องอ่าคนยากคนจนปกป้องชาวบ้าน เออเห็นไหมอันนี้จะหาเรื่องให้ชาวบ้านเดือดร้อน เอฟ ซี มันไม่ถูกต้องนะเห็นว่านะเอาจริงๆเออ ไม่ถูกเลยอ่ะ ใช่ไหม นี่แหละเราก็ยังลุ้นได้ลุ้นกันต่อไปแล้วว่ามันจะจริงหรือเปล่ามันจะใช่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะเราจะได้ลุ้นกันต่อไปอ่ะอืมจะคิดว่ามันใช่จริงหรือเปล่า นะแต่ขอให้มันจริงจังเถอะนะเออ แต่เขาก็ ดำเนินไปต้องเป็นปีกว่าแล้วนะ เรื่องนั้นน่ะเออนานมาแล้ว อืม ใช่ครับผม มันต้องควรทำอะไรได้ให้มันเป็น มันเป็นบทเรียนเนี่ย เป็นเยี่ยงอย่าง เอ่อ คือทำให้มันชัดเจนนะ ถ้า ถ้าทำแบบนั้นน่ะ ทำให้ไอ้คนอื่นนะครับ ที่ ที่กำลังจะทำหรือคิดจะทำเนี่ย มันก็ต้องยุติล้มเลิกไป มันมีช่องโหว่เยอะมากเลย มันไม่มีอะไรมา มาคุ้มครองเลยอะ เอฟ ซี เอสบอกเลยเลย ไม่มีอะไรมาคุ้มครองจริงๆนะ มีช่องโหว่เยอะแยะมากมาย การ การเรียกเนี่ยนะครับ มันน่าจะมีเพดาน มันน่าจะมีขั้นตอนว่าว่า เออ อ่า คดีนี้เท่าไหร่ คดีนี้เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย คือแล้วแต่เขาเรียกเลยอะ ถามว่าผลกระทบมันอยู่ที่ใครอะ ถูกไหม ผลกระทบมันก็อยู่ที่ประชาชนนั่นแหละ อืม โอ้ตาชมพูแล้วงงมากใช่ไหม โอ้ไม่ต้องงงหรอกตาชมพู เออ จะไปงงทำไมล่ะแหม ข่าวข่าวก็ดังจะตาย เออ ข่าวข่าวไม่ได้เงียบหายนะ เออ ข่าวข่าวไม่ได้เงียบหายนะ เออ มันต้องดีใจที่ถ้าเกิดเขา เอ่อ ก็ทำให้มันสังคมมันน่าอยู่ยิ่งขึ้นไง ใช่ไหม เอาไว้ใครก็ไม่รักผมเหรอ <chuckles> เออ มันทำยังไงได้ล่ะ คนเราอ่ะ เอฟ ซี นะ เออ ยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ อืม ไปกินยามาก่อน <chuckles> งงอีกแล้ว เออ นะ ข่าวข่าวนี้นะ เอส แอดบอกได้เลยนะ มัน มันเป็นอะไรที่จะรื้อวงการใหม่นะครับ รื้อวงการใหม่แล้วก็ อ่า คือจัดระเบียบให้มันดูดีขึ้นนะครับ เข้มงวดแล้วก็ลงโทษแบบจริงจัง อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะโอเคที่สุดเลย ถ้างั้นน่ะ มันจะเป็นช่องโหว่ของ ของตรงนี้ไปเลยอ่ะ เป็นช่องโหว่ มีช่องทางทำมาหากินเยอะแยะเลย อย่างเงี้ยนะมันไม่ถูกต้อง เอฟ ซี เออ คนที่จะได้รับผลกระทบก็ชาวบ้าน ชาวเมือง คนยากคนจน คนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรมากมายเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นนะ